ถึงหน้าตาไม่ดีแต่ฉันก็มีหัวใจ แต่จะได้รักใครมันรักหมดใจนะเธอ
สวัส
คนอื่นฉันไม่สนเพราะไม่
ดีครับพี่น้องครับ สวัสดีครับพี่น้องครับผม กับมือนี้นะครับบ่าวชาติคนฮักนานะครับ พี่น้องหลังจากที่ ผมได้นำเสนอเรื่องของพันธุ์ข้าวหอมนาคานะครับพันธุ์ข้าวเหนียวหอมนาคานะครับ ซึ่งเป็นพันธุ์ข้าวที่ เอ่อเป็นพันธุ์ข้าวที่ นะครับ สามารถต้านต้านโรคได้นะครับแล้วก็ เป็นพันธุ์ข้าวที่ให้ผลผลิตในระยะสั้นนะครับ มือนี้นะครับ ผมก็สิได้พาพี่น้องนะครับพาพ่อแม่พี่น้องนะครับ มาเบิง ข้าวหอมนาคาในช่วงอายุหกสิบวันนะครับ แล้วก็หลังที่ฉีดสารเสริมประสิทธิภาพพืชลงไปนะครับ เป็นจังไดนะครับเนาะ เฮาฉีดไปแล้วประมาณเดือนเดือนหนึ่งนะครับ ประมาณเดือนหนึ่ง ครับสามสิบวันเนาะ ฉีดไปแล้วสามสิบวันนะครับ แล้วก็ เฮาก็มาติดตามเบิ่งครับว่า ข้าวหอมนาคานะครับ ที่เพิ่นบอกว่าต้านทานโรคนะครับ มีลักษณะใบเป็นแบบใดในช่วงระยะเวลาหกสิบวันนะครับ ซึ่งเขา นี่นะครับข้าวหอมนาคานี่นะครับ เป็นข้าวหอมที่ เอ่อเป็นพื้นนุ่มนะครับ ไวต่อช่วงแสงเนาะพี่น้องเนาะ ไวต่อช่วงแสงกับหมาย เอ่อเป็นข้าวที่ไม่ไวแสงนะครับ ไม่ไวต่อช่วงแสงก็หมายถึงว่า ระยะเก็บเกี่ยวนะครับ เป็นข้าว หน้าปลังนะครับ เป็นข้าวหน้าปลังเนาะพี่น้อง บานนี้ก็ มันเป็นข้าวพื้นนุ่มนะครับแล้วก็เป็นข้าวหน้าปลังพร้อมนะครับ อายุสั้นพร้อมนะครับ อายุประมาณร้อยอายุการเก็บเกี่ยวประมาณร้อยสิบถึงร้อยยี่สิบวันนะครับ ช่วงนี้ก็อยู่ในระยะของแปดสิบมื้อนะครับเขาก็เริ่มม่านนะครับ พี่น้องเนาะเดี๋ยวผมสิพาไปเบิ้งนะครับพาไปเบิ้งเนาะครับ นี่ครับพี่น้องครับแปลงสาธิตของเฮาอยู่ที่แปลงของแฮปปี้การเกษตรสาขาขอนแก่นนะครับ พี่น้องครับบ่าวชาติคนฮักนานะครับได้มารีวิวให้เบิ้งนะครับ ขออนุญาตบาดค่ำนะครับรีวิวให้พี่น้องเบิ้งนะครับ นี่ นะครับสำหรับแปลงนี้นะครับเป็นแปลง แปลงสองไร่นะครับ แปลงสองไร่ของคุณ รัตนานะครับเจรัตนะครับเจรัตแฮปปี้การเกษตรสาขาขอนแก่นนะครับ พี่น้องครับ ลักษณะต้นนะครับที่เขากำลังม่านนะครับกะสีมีลักษณะ ลำต้นนี่บ่ถึงร้อยยี่สิบเส้นนะครับ ประมาณ จำนี่นะครับบ่ถึง ร้อยยี่สิบเส้นนะครับ ประมาณเก้าสิบนะครับ ประมาณเก้าสิบเซนนะครับ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยนะครับเขาม่านแล้วก็เริ่มซอดเริ่มถอกแล้วครับนี่ เริ่มซอดเริ่มถอกบางส่วนนะครับ ในช่วงนี้ นะครับ เป็นการประคับประคองโอ้แต่ว่าน้ำไหลนะครับเนาะ ช่วงนี้น้ำไหลนะครับก็ ต้องควบคุมน้ำนะครับ สำหรับ นะ ในเรื่องของแมลงนะครับแมลงกระเบื้องครับพี่น้องครับ เป็นข้าวต้านทานโรคต้านทานแมลงนะครับเป็นสายพันธุ์ข้าวต้านทานโรคต้านทานแมลงนะครับพี่น้อง เบิ้ง กันคักๆครับ อ่าในช่วงนี้แปดสิบวันนะครับในช่วงแปดสิบวันก็สิ ปรากฏผลว่าเขาเริ่มตั้งท้องม่านนะครับพี่น้อง เขาเริ่มตั้งท้องม่านแล้วก็ มี ถอกออกมาเล็กน้อยนะครับ สอดออกมาเล็กน้อยนะครับ พันธุ์ข้าวที่เรานำมาไม่มีปนนะครับบ่มีปนเนาะ ดังนั้นช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เขาสอดนะครับพี่น้อง นะครับ เขางามครับ งามครับนี่ นะครับควบคุมการผลิตนะครับไม่ใช้สารพิษไม่ใช้ ปุ๋ยเคมีนะครับ ใช้อินทรีย์ล้วนนะครับเป็นอินทรีย์จาก บี ยู จี นะครับพี่น้องครับ เขางามป่ะครับพี่น้อง เป็นฮอร์โมนอินทรีย์นะครับสารเสริมประสิทธิภาพพืช จาก บี ยู จี ในเรื่องของหยูกหญ้าเฮากะ ควบคุมโดยวิธีการถอนเป็นส่วนใหญ่นะครับ ควบคุมวิธีการถอนหญ้าเป็นส่วนใหญ่นะครับบาง บางส่วนก็สิมีล้อมแหลมอยู่นะครับ ถ้าใครต้องการนะครับพันธุ์เข่านะครับต้องการพันธุ์นะครับหอมนาคานะครับจาก แฮปปี้การเกษตรสาขาขอนแก่นนะครับก็สามารถติดต่อ บ่าวชาติคนฮักนานะครับบ่าวชาติคนฮักนาได้เลยนะครับ พี่น้องครับ สำหรับ มื้อนี้นะครับก็ ให้พี่น้องได้เยี่ยมชมนะครับ ให้พี่น้องได้เยี่ยมชมนะครับได้เยี่ยมชม ได้เยี่ยมชมแปลงของเรานะครับที่ทำวันนี้นะครับ บ่ว่าสิเป็นพี่น้องต้องสนต้องการสนใจนะครับต้องการพันธุ์เขานะครับหรือ ต้องการ ต้องการ เมล็ดข้าวนะครับเมล็ดข้าวไปหุงข้าวสารเป็นข้าวสารก็ได้คือกันนะครับขอให้ติดต่อมาครับ รับรองว่าหอมนุ่มนะครับ รับรองนะครับว่าข้าวพันธุ์นี้นะครับหอมนุ่มนะครับ หอมนุ่ม แล้วก็ เป็นข้าวที่ น่ารับประทานอีกพันหนึ่งนะครับที่บ่าวชาติขอแนะนำพี่ๆนะครับได้มา ชิมกันลองชิมกันดูครับ สำหรับ ในช่วงนี้นะครับ เป็นช่วงที่อากาศหนาหนาวนะครับบรรยากาศปลายฝนต้นหนาวนะครับพี่น้อง ก็สิ มีโรค ต่างๆเข้ามาไม่ว่าจะเป็นหนอนกอนะครับ เป็นหนอนกอเป็นประเภท ของ เอ่อ เพลี้ยนะครับ ในช่วงเขาตั้งม่านนี่ก็สิมีเพลี้ยนะครับมีหนอนก่อมีเพลี้ยนะครับ ดังนั้นเฮาก็ระมัดระวังนะครับ สำหรับคนที่บ่ได้ใส่สารเสริมประสิทธิภาพพืชนะครับก็สิ ต้องแบกรับ ต้นทุนอีกนะครับในเรื่องของ การใช้สารเคมีอีกนะครับเฮ็ดให้เขาของเฮานี่ได้รับ สารเคมีได้รับผลกระทบนะครับเวลารับประทานมันก็สิ เอามากินนะครับไม่หุงกินมาไม่หนึ่งกิน อาจจะเกิดผลเสียต่อร่างกายได้นะครับเป็นผลเสียที่สะสมนะครับ ซึ่งสารเคมีเหล่านี้นะครับมันสิบ่แสดงอาการใน ในตอนที่เขาเอิ่นว่าในตอนที่ เฮายังแข็งแรงอยู่นะครับมันสิแสดงอาการตอนเฮา เฮาเฒ่าเฮาป่วยไม่บ่ว่าสิเป็นในเรื่องของ ตับนะครับเป็นเรื่องของตับของไตนะครับที่สิเกิดขึ้นกับพ่อแม่พี่น้องเนาะดังนั้นทาง บ่าวชาติคนฮักนานะครับได้ เล็งเห็นคุณประโยชน์นะครับ ของ การ กินข้าวนะครับเพื่อเป็นยารับประทานข้าวเพื่อเป็นยานะครับก็ได้เฮ็ดผลิตภัณฑ์ดีๆนะครับมาให้พี่น้องนะครับได้นำไปรับประทานกันถึงแม้ว่ามันสิเป็นผลิตภัณฑ์ที่ มีมีราคาแน่จักน้อยแต่ว่ามันก็ ช่วยเสริมสร้างคุณภาพให้ ร่างกายของเรา แข็งแรงปลอดสารพิษนะครับในร่างกายเนาะอันนี้เป็นด้วยความห่วงใยนะครับจากพี่ จากผมนะครับบ่าวศาสตร์นะครับแล้วก็พี่น้องชาวแฮปปี้การเกษตรทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้นะครับบ่าวศาสตร์ขออำลาพาจากพี่น้องไปก่อนสวัสดีครับ
คิดฮอดจุลายยามสายลมแววมา ฝากลมหนาวให้พันไปบอกว่าอากาศหนาวแล้วนะ ให้เฝ้ามาก่อน ให้ดาวนี้นำทางเจ้าไป ยามหลับไหลให้ใจเจ้าคิดฮอดคนที่กอด ในค่ำคืนนั้น